สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Minecraft Gamer นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำแบบว่าจาก อี พี ที่แล้วอ่ะ อืมผมก็จะมาตกแต่งบ้านหลัง หลังใหม่ในเซิร์ฟแท้เนี่ยนะครับ ก็ผมให้คุณไปโหลดได้นะครับไอเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับ นี่ก็ skin ที่ผมเป็นตัวหลักนะครับ skin The Flash นะครับ ก็จะค่าตั๋วในการดูนะครับ ก็กดไลค์นะครับ ขอคลิปนี้ขอแค่สองไลค์นะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับ ผมจะขออนุญาตตัดในตอนที่ผมเข้าไปในเซิร์ฟนะครับ เพราะเวลาเข้าแบบมันช้านะครับ เพราะนี่มันเซิร์ฟแท้นะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟก๊อปแบบมันแป๊บเดียวมันก็เข้าเสร็จแล้วครับ ก็ไปดูกันเลย ก็ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ผมขอขออภัยด้วยนะครับที่มัน lag นะครับ ก็ผมขออภัยจริงๆ เพราะผมอัดในโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้เล่นในคอมนะครับ เพราะไอ้ผมก็อยากจะเล่นในคอมดีอะแต่ว่าไอ้แบบว่าผมเล่นไม่ค่อยถนัดอะนะครับในคอมอะมันเล่นยากนะสำหรับผมนะครับ ทุกคนก็เล่นง่ายครับ ก็แต่ผมเนี่ยเล่นยากสุดๆเลยนะครับ เล่นในคอมเนี่ย ขอไปที่เสียงเบาด้วยนะครับ ก็ขอโทษจริงๆครับ ผมจะเริ่มพูดเสียงดังนะครับ ใครจะไปติดตามผมในแฟนเพจก็ได้แล้วครับ ไอ้คิมปารินนะครับ ไอ้เข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างคลิปให้นะครับ ใครอยากจะเข้าแบบว่าไปดูผมแบบว่าโพสต์อะไรก็เกี่ยวกับ อาร์ วี นะครับ ใครโหลด อาร์ วี เล่นก็สามารถหนึ่งหนึ่งกับผมได้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาตกแต่งบ้านกันเลยนะครับ เริ่มกันเลย โน creeper ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง <coughs> ขอไปหาเรื่อง creeper แป๊บหนึ่ง มาเร็ว creeper มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ให้ฉันหาเรื่องแกสักสักครั้งหนึ่งในเชียในเชียผมก็ไม่กลัวมันนะครับ ก็ผมก็จะบุกไปเลยนะครับเฟี้ยว creeper creeper กระจอกครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันยิงผมอีกแล้วครับ ไอ้ซอมบี้น้ำนะครับ ดูมันดีดูมันดีมันเล่นโคตรเกรียนมันใช้อาวุธแบบผมไม่มีอะไรเลย ดูมันเล่นดีครับท่านผู้ชม อย่าให้ฉันดำน้ำไปได้นะไอ้โง่ปลาใส่ฉันเหรอ โอ้ยผมจะตายแล้วครับ โคตรแรงเลยซอมบี้น้ำนี่มันชอบใช้หอกนะกัน ปาใส่คนอื่น แน่จริงมึงก็ขึ้นมาต่อยบนนี้กับผมดิเออ ใช่ไหมครับคุณผู้ชมเออมันต้องขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับผมตัวตัวดี โอ้ ทุกคนไม่ต้องถามนะครับทำไมผมลงไปในน้ำนะครับ ผมลงไปเก็บของนะครับนี่ไงครับนี่ เชือกสองอันนะครับเพราะมันหายากนะครับ ก็มันของแรเลยแหละใน Minecraft อ่ะอืม ผมก็จะมาเอาเก็บในหีบนะครับตอนนี้ผมมีเชือกอยู่ในหีบแค่หนึ่งอันนะครับก็รวมเป็นสามนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมต้องการไก่นะครับอืม แล้วผมก็จะต้องว่า ย่างเนื้ออีกนะเพราะเนื้อตอนนี้ของผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่นี้ ห้าอันแล้วก็บวกหนึ่งก็ เป็นหกนะครับ ก็ผมว่าเราจะเริ่มตกแต่งบ้าน กันเลยนะครับ ขอไปนะครับคลิปนี้ที่มีเสียงหยาบนะครับ เพราะบางทีที่ผมเผลอพูดไปนะครับก็ขอโทษจริงๆนะ ให้อภัยผมได้ไหม ได้ได้ได้ให้ไปเลยฉันให้อภัยแกโอ้ดีดีครับขอบคุณครับ ผมก็จะมาเริ่ม ทำ เตียงกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับขาดไม่ได้เลยครับของบ้านนะครับ เขามีคนแกะที่เหลืออยู่นะครับแล้วผมก็จะเอาทำเตียงนะครับ แล้วผมก็จะ ขุด หินนะครับแปดก้อนนะครับเอาจากตรงนี้หนึ่งอันก่อนนะครับ น่าจะพอดีแหละตรงนี้ผมว่าน่าจะพอดีเลย เนี่ยขุดเอาจากตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ไง เนี่ยขุดจากตรงนี้เลย ผมไม่ไปโหลดแนะนำนะครับโหลดเลยนะครับ ผมโหลดใน ใน Google นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ Minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็กด ค้นหาแล้ว คุณก็ไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดแล้วคุณก็ดาวน์โหลดนะครับผมไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับในการเล่นน่ะ ก็ก่อนนะผมต้องซื้อเล่นนะเอาเต่าผมหายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมผมค่อยไปหาไก่เอามาเลี้ยงแทน <laughs> ตลกใช่ไหมครับ โอ้ยแล้ว ผมก็จะไปคราฟเตาเผาเลยนะครับเออ แล้วก็ค่อยไปคราฟในบ้านหลังใหม่ก็ได้นี่อืมกับลึงเงยสมอง อืม ผมก็จะมาตั้งเตียงก่อนนะครับอันแรกนะครับ ก็เตียง หนึ่ง ตู้ครับ ตู้แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเตาเผานะครับเพื่อจะดำรงชีวิตนะครับ ผมก็จะตั้งโต๊ะคราฟตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะคราฟไม้เพิ่มนะครับ ผมก็จะมาตรงนี้หนึ่งนั้นนะครับ รวมเป็นสองนะครับหนึ่งสองครับ แล้วอีกทีนึงก็คือขาดไม่ได้ครับเตาเผานะครับ แล้วก็เอาเตาเผามาครับตั้งนะครับก็โคตรสวย เดี๋ยวผมขอตัด คลิปไปตอนที่ผมไปหาคนแกะมาเพิ่มนะครับผมจะสร้าง ไอ้รูปนะครับตรงนี้นะครับเพื่อจะเป็นรูปให้มันสวยครับนะ ก็ขออนุญาตตัดนะครับแค่แป๊บนึงเองนะ ตัดละอืม ก็ตอนนี้นะครับผมก็หาแกะเจอแล้วนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งตัวผมหารอบเกาะแล้วนะครับว่าจะเจอนะครับ ก็ในที่สุดก็เจอนะครับก็ผมขอ อนุญาตเตรียมดาบนะครับเพื่อจะมา อุ้ย มีคนแกะตรงนั้นได้ไงครับ ตรงนี้ด้วย สงสัยน่าจะเป็นเพราะ หมาป่าแน่เลยครับเพราะเซิร์ฟนี้นะครับไอ้ตามแถวนี้มีหมาป่าด้วยนะครับ ตอนนั้นไม่ว่าเหรอทำไม หมาป่าถึงหายไปไหนหมดมันน่าจะอยู่ตามแถวนี้ลากแกะนะครับ มีแกะสีน้ำตาลด้วยครับผมก็จะเอาทุกตัวเลยนะครับก็แกะสีน้ำตาลละมันหายากนะครับแต่สู้แกะนี้ไม่ได้นะครับที่หายากสุดนะ แกะสีชมพูนะครับผมเคยเจอนะก็ มันโคตรหายากเลยแกะ ในตำนานพวกนี้ ก็ผมก็จะเริ่มกลับบ้านไปเลยนะครับพอ ขออนุญาตตัดคลิปตอนให้ผมครับ รูปมาได้นะครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้คราฟมาแล้วนะครับแล้วผมก็รูปตั้งมาแล้วนะครับก็โคตรสวยนะครับ รูปเค้กวันเกิดซะด้วยนะครับก็ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ คลิปนี้ครับผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้สั่นด้วยนะครับก็จะไม่ได้พลาดคลิป ใหม่ๆของผมกับน้องๆของผมนะครับ นะก็ อี พี หน้าไม่แน่ผมก็จะทำนาตรงนี้นะครับ ให้มันสวยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแป๊บหนึ่งขออนุญาตนอนก่อน ค่อยพูดตอนเช้านะครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์ผมด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตาม กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย นะครับสำหรับนี้ก็ บาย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 ครับ บายบายแล้วเจอกัน อี พี หน้า